สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ มาดามรีสอร์ทครับอยู่ที่วังจันทร์ครับพี่น้องได้มา พักและ เป็นห้องเช่ารายวันหรือรายชั่วโมงนะพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ป่าสวนทุเรียน สวนทุเรียนมังคุด อ่า นี่ตัวอย่างแน่ปะ หลายอย่างครับพี่น้อง ที่มาดามรีสอร์ท ห้องพักสวยงามครับข้างในหรูหราอลังการงานสร้างจังสี่เยี่ยมมาก แอร์เย็นเจี๊ยบเยี่ยมมากหนาวเลยครับ นี่ ของกาแฟ ฟรีครับกาแฟฟรีขนมซื้อเองครับ <laughs> ครับ แค่นี้ยืนท้าเหรอ เมื่อคืนเราได้พักที่มาดามรีสอร์ทครับ บรรยากาศเขาเจ้าก็ร่มรื่น ร่มรื่นดี สบายครับพี่น้องเย็นสบาย ตา ผลไม้ คันขนาดทุเรียนนี่เป็นตะมาผักครับผักแล้วก็กินฟรีเลยเนาะ <laughs> อันนี้เป็น ต้น ของขั้วครับพี่น้อง เป็นหลังกับนี่ครับเป็นหลังหรือเป็น ห้องแถวกับนี่ นี่เสียงเครื่องตัดหญ้า คนสวนเนาะเขาจะตัด ไปแล้วเขาจะเดินทางไป กินข้าวเช้าครับ พี่น้อง เก็บของเรียบร้อยใส่กระเป๋าเตรียมเดินทาง ยายหนิงนั่งถ่าก็จอละเอาบ่ไปหากินกาแฟกาแฟเถอะ
บ่อยากหิวข้าว
ฮะ เออนั่งถ่าแล้วไปหากินกาแฟถวยวะ จักถ้วยละสั่นจัก เนี่ยกับจักแก้วเออ เอาเก็บของหมดไปบ้านเอาหมดอยู่ดิ บ้านเอาหมดอยู่ นี่เมื่อคืนมาพักที่นี่ เอา ออกเปิดออกให้มันดันเข้า อ้าวสายชาร์จมันเอาเห็นบ่ ครับ สวนทุเรียนขนาดทุเรียนเนี่ยเฮามานี่ได้กิน พร้อมเลยเนี่ย แม่น นี่บัก อันนี้ตัวนี้ให้นี่ ไอ้ มะปรางติ